ชงชาแล้วก็ชิมเราจะชิมชากัน
ん
เนี่ยคุณลูกแก้วจะได้ชิมชา
ลืมแล้วนี่
ทำมือ
ไม่ใช่ パン
เอาลองก่อน
อันนี้เป็นหน้าต่าง
感謝。
แล้วก็หมุน
あ、ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็หมุน
Tan July.
パパ
หมุนดู
อ่าไม่ยักษ์ยักษ์ยักษ์มั้ง
แล้วก็เปลี่ยนมือไปประกบด้านข้างกันก็ได้ค่ะค่อยชิม
違うよ、ヤクだよ、ヤク。
ไหม เสียงดังค่ะ ชาหอมมาก นี่ 3-4 ถ้วยเลยนะใช่ไหม
日本の漫画はすごいよね。
ข้นมากเลยนะ
ワン
อร่อยมาก เหมือนชามัทฉะ ชามัทฉะ
あ、じゃあリリーさん飲むとこか。
เอาลองก้นมือก่อน เอามือลองข้างล่างก่อน เอาลองข้างล่าง แล้วก็มองดูถ้วย
แล้วก็ดูถ้วยสิดูถ้วยสวยไหม
หมุนดู
สวยไหมโอเคพอสวยแล้วก็เอามือ
ถ้วยสวยไหม คุณต้องคุกเข่าสิลูก
大体ね、お茶とかお花とかは
คุณต้องคุกเข่าดิลูก
ค่อย
わかんないですよ。
เอามือรองก้นมันก่อนแล้วก็หมุนดู
日本人だってわかんないんだから。
ๆดูถ้วยก่อนลูก
ดู
うん。
สวยไหมถ้วยสวยเปล่าเออ
ถ้วย
難しい。
สวย
สวย แล้วก็เอามาไว้ด้านข้าง
แล้วก็ เอามือประกบ
แล้วก็จิบ1ครั้งก่อน
今日はね、皆さんのためにいろいろな種類のお茶碗を用意しました。
ดมจิบโอ้ แล้วก็กิน3ครั้ง จิบ1ครั้ง แล้วก็กินต่ออีก3
ね、華やかなのがいいかなと思いましてね。
คุณแม่ดีมาก
อร่อยนะ
อืม
อร่อยไหม
じゃあ、鈴木さんからこっち、あ、純一さんの方からお菓子をちょっと。
หอม ซูมๆหน่อย แม็กเป็นไงบ้าง
กินเข้าไปอร่อยค่อยๆจิบค่อยๆจิบ
อร่อย ลุงแม็กกินยังไงกินข้าวเนี่ย
แต่สวยอะ
เอาถ้วย